ของกินนะของกินนี่หนูนั่น
นั่น อู้อู้อู้ไปแล้วไปแล้ว ซาไซเลยปาดพูดหาเรื่องไก่แล้วมันนี่ไก่
เฮ้ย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 
ลบ
ไม่ยังไม่ยัง
ลบ โอ้ยเอาเอ้ยไก่ไก่ไก่ สวัสดีค่ะ มาดู มิ่งมงคลโฮมสเตย์ ว้าว อันนี้ยังไม่ เสร็จสมบูรณ์นะคะนี่ โอ้ มีที่นี่ที่เดียวนะคะข้างบนกันเรียบร้อยปิดเรียบร้อยแต่ว่าข้างล่างโล่งโจ้ง ยังบ่ทันได้ 100% เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปตามหามิ่งมงคลกันดีกว่า สวัสดีค่ะแม่หางดี ลูกชายเจ้าไปทางใดโอ้โหมาอยู่ตรงนี้นี่เอง อยากกินน้ำอยากอาบน้ำที่นี่ อ้าว ตื่นขึ้นมาก็อาบแน่น้ำนั่น
มีไฟยางอะไรมีด้วย
นั่นนั่นนั่น เอากินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อน
เอา
บ่กินดอกพ่อน้ำก็บ่อาบแล้วพ่อมันหนาว เออ เอาอีกแล้วเออเยอะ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  โอ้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 ถอยตั้งหลักครับ ถือน้ำเราสิเป็นจังใดบัดที่นี่ โอ้โห โอ้ยโอ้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 
โอ้ยโอ้ย
บ่ได้ตั้งใจพ่อมันเตลิด มันเตลิดครับ
เฮ้ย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  มามามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว ถอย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 มามา
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอย ถอยดิ ถอยดิ
พุ่นขาทั้งซ้ายพุ่น ขาวจุนพูนอยู่
ถอยก่อน
ดีตัวมันไหลนั่น ปาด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 อู้หู
ปะปะปะ ถอย
เอาแล้วเอาแล้ว
ถอย ไป เดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดปิดปิด
ไปแล้ว พี่เดียวปิดน้ำพี่เดียวเฮ้ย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 
ถอยถอยถอย
หยุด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 
เร็วเร็วเร็ว
หยุด ระวังดีๆเด้อน้องเขียวนั่น ไปอีกแล้ว
เอ๊ะไม่ถึง
โอ้โห โอ้ยอากาศมันเย็นเสียงบ่ค่อยออกปานใดครับ
น้ำ
โอ้ยตกใจเบิด
น้ำก็บ่ไหล
เออ โอ้ยเนาะเจ้านี่เนาะ
จะมึงกับตู้เด้อจะมึงกับตู้เด้อ ตู้เดียวมีปัญหาแมวลงไปเลย
ผ่านไปหาหอดพี่ตู้ติบัดนี้
เป็นกระโปงเป็นกระโปงเขียวมาได้เอาไป ไปไปไป
นั่นนั่น นั่นนั่น
ไม่ใช่ตู้เลย
หลบนะตู้หลบนะตู้ เอ้า เออเออเออ อุ้ย ฝุ่นตลบเลยพุ่นไงง่อง โอ้
ดี ของกินนะของกินนี่เพื่อน
นั่น อู้อู้อู้ไปแล้วไปแล้ว ซาซายเลยปาดพูดหาเรื่องไก่แล้วมันนี่ไก่
เฮ้ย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 
ลบ
ไปไหนไปไหน
ลบ โอ้ยเอาเอาโอ้ยไก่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 
อะไรลูกพี่
โอ้ดีดคักแล้วบัดทีนี้ไปทางพุ่นอีกแล้ว เออสิไปจบอยู่บังไดนอวันนี้นอแล้วแล้ว
อย่าไปดูของนอกเรียนของไอ้เรียน
อือหือ
ไม่เข้าไปไม่เข้าไป รองเท้าพ่อ
เตะถิ่มเลยละ ใส่แล้วบ่ฮู้จักเก็บจักเมียนมิ่งวะ เตะถิ่มเลย เศร้าหนาวแน่ไป
สุดยอดเลยคือแข้ง
ถอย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  ว่าแต่สิบ่ฮู้จักขยับบ่ฮู้จักติ่งคิง
ดู
ได้ส่ำนี้ละอาบน้ำก็ได้เนาะ
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปไปแล้วเลยยังไง
ทาแป้ง โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยายตากเขาไว้นั่นแหม่
เฮ้ย ย้ายด้านบนอีก ไป ถอย ไป
หุ่น อือ
มันจะหักลูกมันจะหักบ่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 
เอาไปเต็มที่เลยครับ เต็มที่ไปเลยครับ ขอเล่นจังสี่จัก2 ชั่วโมงได้พ่อปุ้ย
เป็นยังฟาดจังสิ
หมานแท้มือนี่ เสกโดยออมิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ก่อนนี้ใหญ่ เป็นสร้างให้ เจ็บบ่บัดนี้
เอา
บนผู้หันอยู่ สีเขียวเลย
ไปแล้วไปทางใดนอบัดนี้นออื้ออื้ออื้อ
เสือลุกเร็วเร็ว
หยุดเลยหยุดเลย
เสือ
เก็บเก็บเมียนเมียนเมียน
ถอย ไปเลยถอยเลย เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> มันสีแล่นหลอดออกปองนั่นเนาะคุณตาเงินได้อยู่ทางนั้นนั่น
มาไปลูกไปไปไป ไปไปไป ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น มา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  มาเร็ว
ถอย
ไป ไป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 
ถอยเร็วถอยเร็ว
มามา จับมา ไปไปไปนู่นไปไปเล่นไป
อย่าลืม1ไลค์1แชร์นะคะ ฝาก คลิปความป่วน ความดื้อ
เด้อหรอ
ความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปนี้ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสม ขออภัยด้วยค่ะ
เฮ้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 
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ